สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับรายวิชาสังคมศึกษา กับคุณครูศศิมาศาสตร์นีนเรื่องการบริการ การบริการ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของบริการได้ 2. บอกความจำเป็นในการใช้บริการได้ เดี๋ยวให้นักเรียนดูภาพนะคะว่าเป็นบริการด้านไหน มาดูคำถามชวนคิด ภาพต่างๆให้บริการเกี่ยวกับอะไร ภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูที่ผ่านมานะคะว่าเป็นบริการเกี่ยวกับอะไร นักเรียนคิดว่าบริการที่นักเรียนเคยใช้มีความจำเป็นหรือไม่ เพราะอะไร เรามาดูนะคะ ความหมายของบริการ มนุษย์จำเป็นต้องมีสิ่งต่างๆได้แก่ บริการเพื่อการดำรงชีวิตและความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ซึ่งบริการมีความหมายดังนี้ บริการคือการให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวกสบาย ความพึงพอใจ เช่น การบริการเดินรถโดยสารประจำทาง เรียนดูภาพนะคะ การให้บริการตัดผม การให้บริการตัดเย็บเสื้อผ้า การให้บริการชมภาพยนตร์ การบริการสาธารณสุข บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรียกว่าปัจจัยสี่ได้แก่ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายยา ร้านอาหาร โรงพยาบาล บ้านเช่า เรามาดูบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ มนุษย์มีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต แต่ในความจริงทุกคนต้องใช้บริการอื่นๆ ที่นอกเหนือจากปัจจัย 4 เพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายหรือมีความสุขมากขึ้น เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์ ร้านเกม ร้านซักอบรีด มาดูคำถามชวนคิด บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีลักษณะอย่างไร นักเรียนคิดนะคะว่า มีลักษณะ อย่างไรบ้าง บริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์มีความสำคัญอย่างไร นี้ บอกความสำคัญ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้เรียนผ่านมาแล้วมีกิจกรรม นะคะคำชี้แจงครูให้นักเรียนศึกษาความรู้เรื่องบริการเพื่อทำแผนผังความคิดเรื่องบริการที่ควรรู้ลงในกระดาษ A4 โดยมีหัวข้อดังนี้ บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ คำชี้แจงกิจกรรมนักเรียน นักเรียนศึกษาความรู้เรื่องบริการเพื่อทำแผนผังความคิดเรื่องบริการที่ควรรู้ลงในกระดาษ A4 โดยมีหัวข้อดังนี้ บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ อันนี้เป็นใบงานที่ 5 เรื่องบริการที่ควรรู้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถออกความคิด แผนผังความคิดโดย ไม่ต้องเหมือนของคุณครูก็ได้ ให้นักเรียนออกแบบเองตามความคิดสร้างสรรค์ โดยต้องมีประเด็นหัวข้อ บริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์และตกแต่งให้เรียบร้อยสวยงาม จากที่นักเรียนได้เรียนไปวันนี้เราจะมาดูว่าบริการ เป็นอย่างไรบ้าง บริการ การให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวกสบาย ความพึงพอใจ ก็จะมีบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เรียกว่าปัจจัย 4 ได้แก่ ร้านอาหาร โรงพยาบาล ร้านขายยา บ้านเช่า ร้านขายเสื้อผ้า มาดูบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ ห้างสรรพสินค้า ร้านเกม โรงภาพยนตร์ จากที่คุณครูได้สอนเรื่องบริการไปแล้วให้นักเรียนกลับไปทำแผนผังความคิด แล้วตกแต่งมาส่งคุณครูในชั่วโมงถัดไปให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบบทเรียนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย